สวัสดีค่ะทุกคนทีมรักหม่ามี้แอฟทักษอรนะคะ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะทุกคนสำหรับงานฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของหม่ามี้แอฟทักษอร งานขาวดำครั้งนี้ทุกคนให้ความรู้สึก หลากหลายมาก มันมีความรู้สึกทั้งสูญเสียเสียใจ ทั้งปลื้มปริ่ม ทั้ง หัวใจฟู แอดก็ไม่รู้ว่าจะแชร์อะไรกับเพื่อนๆจริงๆ อยากจะ recap แบบ moment หลายๆ moment กับหลายๆคนนะคะ กับน้องๆ กับพี่ๆ เพื่อนฝูงของหม่ามี้แอฟทักษอรที่เดินทางมาให้กำลังใจหม่ามี้แล้วก็ มาเป็นเกียรติให้กับงานของคุณพ่อคุณตาอนุสรณ์นะคะ ต้องบอกว่า ไม่รู้จะ recap จุดไหนก่อนจริงๆทุกคนทุก moment มันปลื้มปิ่มมากๆ มันดีใจแทนหม่ามี้แอฟทักษอรนะคะ ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับ FC ของหม่ามี้มานาน งานขาวดำครั้งนี้ ได้เห็นว่าคนรักทักษอรแล้วก็คนรักครอบครัว พักสุขเจริญมากมายแค่ไหน คนในวงการบันเทิงครึ่งค่อนวงการนะคะ ซูเปอร์สตาร์พี่อ้ำพัชราภา พี่แอนทองประสมชมพู่อารยา โอ้ยพูดไม่หมด แล้วก็คนในวงการการเมืองนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์นะคะ ก็ถือว่าเป็นฝ่ายการเมืองนะคะคุณทิมพิธานี่ ต้องบอกว่าคุณทิมพิธาทุกคน ถ้าเราตัดคำว่าเพื่อนของทักษอรออกไป นั่นคือผู้ใหญ่ในวงการการเมืองนะคะ ว่าที่นายกด้วยซ้ำถ้าเกิดการเมืองไทยไม่มีการแบบอย่างที่เห็นเนี่ย คุณทิมพิธาก็คือนายกคนหนึ่งเลย ต้องบอกว่าครอบครัวพรรคสุขเจริญเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีเกียรติมากๆ เพราะผู้ใหญ่ในวงการทุกๆวงการเดินทางมาทุกคน ต้องบอกว่าบรรยากาศตั้งแต่งานสวดอภิธรรมมาจนถึงวันฌาปนกิจของคุณพ่ออนุสรณ์ของหม่ามี้แอฟทักษอรนะคะ ทุกคน เต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ก็เต็มไปด้วยมิตรไมตรีนะคะ จากพี่ๆน้องๆ ทุกคนมางานนะทุกคน คนที่เป็นคู่จิ้นนะคะ ในวงการบันเทิงของหม่ามี้แอฟทักษอรเดินทางมาทุกคนพี่อ้ำอธิชาติต่อธนภพ ตี๋ธนพลนะคะ นนกุลมาทุกวัน อดีตสามีคุณสงกรานต์มาทุกวัน คุณทิมพิธามาเป็นเกียรติให้กับครอบครัวของทักษอรนะคะ ทุกคนแอดอยากจะ recap นะคะช่วงที่ หม่ามี้แอฟทักษอรได้กล่าวอะไรและลึกถึงคุณพ่ออนุสรณ์นะคะ ถ้าใครดูคลิปจะเห็นว่า กว่าที่หม่ามี้จะสามารถพูดถึงคุณพ่อได้คือต้องกลืน ความเจ็บปวดต้องกลืนน้ำตาลงไปแบบ ต้องบอกว่า <laughs> ร้องไห้ตามเลยนะคะทุกคนซึ่งหม่ามี้แอฟทักษอรได้กล่าวไว้ว่า คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมากมากที่สุดเท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทางกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่าติดต่อได้ตลอดเวลาเพราะสำหรับพ่อ ลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะฝึกตามคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้นแอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังเหมือนตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อก็ยิ้มทุกครั้ง แม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ แอฟจะไม่ลืมความรักความผูกพันและกอดหอมของพ่อค่ะ และช่วงเวลาแห่งความสุข แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไป
จดจำทุกคำสอนทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ
ช่างเป็นโมเมนต์ที่
ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง
มัน บีบหัวใจมาก
พอโตขึ้น
สำหรับอย่างแอดเองคนที่สูญเสียคุณพ่อเข้าใจหม่ามี้แอฟทักษอรมากๆทุกคน
แอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังเหมือนตอนเด็ก แต่พ่อก็ยิ้มทุกครั้ง
ทุกคนก็คนที่เป็นแฟนคลับ FC หม่ามี้แอฟมาอย่างยาวนานนะคะจะรู้ว่า
แม้พ่อจะเจ็บป่วย พ่อยิ้มให้ลูกได้
หม่ามี้แอฟทักษอรนะคะเติบโตมากับคุณพ่อ หม่ามี้แอฟทักษอรนะคะเป็นลูกสาวของคุณพ่ออนุสรณ์กับคุณแม่วัชสานะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกันแล้วก็มีลูก2คนคือมีหม่ามี้แอฟทักษอรแล้วก็น้องสาวที่ชื่อว่า คุณแอมนะคะหรือว่าอมรวรรณภักสุขเจริญนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็หย่าร้างกัน คุณแม่วัชสานะคะแต่งงานกับ ชาวต่างชาติแล้วก็ รับคุณแอมนะคะเอาน้องสาวของหม่ามี้แอฟเนี่ยไปอยู่ด้วยแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกาส่วนหม่ามี้แอฟทักษอรเลือกที่จะอยู่กับคุณพ่อนะคะอนุสรณ์ แล้วก็เติบโตมากับคุณพ่อที่เมืองไทยแล้วคุณพ่อก็ได้แต่งงานนะคะกับคุณยายหมีหรือว่า คุณแม่ไขศรีนั่นเองเพราะฉะนั้น มามีจึงสนิทสนม รักคุณพ่อมาก เติบโตมากับคุณพ่ออนุสรณ์แล้วก็คุณยายหมี เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่า มามีจะรักคุณพ่อขนาดไหน ทุกคนแอดไม่รู้ว่าจะ recap อะไรดีอะแต่วันนี้ที่ทำคลิป วันนี้แอดก็ยุ่งมากยังไม่ได้ดูอะไรมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่แอดเห็นก็คือ ทุกคนรักแอฟทักษอรมากทุกคน คุณทิมพิธาโมเมนต์ที่ดูแลสายตาที่เป็นห่วง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคุณทิมเป็นห่วงเพื่อนคนนี้มากนนกุล ทุกๆวันที่มาปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้องคนนี้ รักและหวังดีกับพี่แอฟแค่ไหน ในงานขาวดำครั้งนี้ ทำให้ทุกคนเห็นว่า แอฟทักษอรเป็นที่รักของทุกคนขนาดไหนครอบครัวเตชะณรงค์ support แอฟทักษอรขนาดไหนคุณสงกรานต์มาทุกวันได้เห็น moment ที่คุณสงกรานต์ คอยดูแลคอยเมียงมองคอย support ทุกคน แอดไม่รู้ว่า จะหยิบจับประเด็นไหนมาคุยกับเพื่อนๆจริงๆเพราะมัน touch ใจทุกประเด็นเลยทุกๆคนที่มาในงาน มาด้วยใจมาด้วยความรัก ทุกคนแอดมีคลิปเก่าๆที่คุณพ่อพูดถึงมามีแอฟทักษอรอยากให้พวกเราฟังไปด้วยกันนะคะ
มีความสุขมากเพราะว่าจริงๆเวลาเรามองหลานเนี่ยจริงๆมันมีภาพลูกเนี่ยสะท้อนอยู่ในตัวหลานในความรู้สึกนะคะแล้วเคยถามตัวเองไม่เหมือนคนละคน <laughs> คนที่แก่นกว่าเยอะ
แต่ในความเป็นจริงไม่เหมือนใช่ไหม คนละ character
<laughs> จริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยครอบครัวเป็นศูนย์กลางนะคะให้ทั้ง กำลังใจให้ทั้งพลังในการทำงาน ความอบอุ่นของชีวิตแต่ละวันเนี่ยจริงๆท้ายสุดมาจบที่ครอบครัวครอบครัวเป็นด่านสุดท้ายที่เราคิดว่าเราจะได้คำปรึกษาเราจะได้โอกาสที่ได้พูดคุยกัน เป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่เรามั่นใจว่า รักกันมากที่สุด
สิ่งที่หม่ามีแอฟทักษอรบอกว่า หม่ามีมั่นใจว่า ความรักที่คุณพ่อมีให้อ่ะ รู้เลยว่าคุณพ่อคือคนแรกที่สามารถเรียกหาได้ แล้วก็ตรงกับที่คุณพ่อบอกไว้นะคะว่า ความรักของครอบครัว คือศูนย์กลาง ครอบครัวมาที่หนึ่ง และเชื่อว่าคุณตาอนุสรณ์นะคะจะอยู่บนสวงสวรรค์และมองลงมาแล้วก็จะเห็นลูกสาวที่ชื่อว่าแอฟทักษอรแล้วก็หลานสาวที่ชื่อปีใหม่ทุกคนแอฟทักษอรเป็นผู้หญิงที่สง่างามมาก สง่างามทุกท่วงท่า สง่างามทุกกิริยา สง่างามทุกมารยาททุกการ movement จะเป็นผู้หญิงที่ perfect มากฉันรักผู้หญิงคนนี้จริงๆทุกคน โอเคนะคะ วันนี้แอดไม่มีเวลาที่จะ recap moment ต่างๆมาก เพราะว่าแอดก็อยู่ใน ตอนนี้แอดมาแบบมา holiday อยู่ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีเวลานะคะ แอดจะ recap นะคะ ความรู้สึกของแอดเนี่ย กับทุก moment ไม่ว่าจะเป็น moment ของคุณสงกรานต์ moment ของนนกุล แล้วก็ moment ของคุณทิมพิธานะคะ ซึ่ง วันฌาปนกิจเนี่ยจะได้เห็นสายตาท่าทางหลายอย่างของคุณพิธาเลยนะคะว่า เป็นห่วงเพื่อนคนนี้ขนาดไหน ความสง่างามของคุณทิมพิธานะคะ ในบุคลิกของคนที่เป็นผู้นำเวลาที่อยู่กับแอฟทักษอรเนี่ยมันแบบ chemistry อะทุกคนแบบ เคมีของความสง่างามอะ เดี๋ยวแอดจะมา recap ตรงนี้นะคะ แล้วก็น้องตี๋ ตี๋เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก น้องเด็กแต่น้องอบอุ่นมาก สายตาท่าทาง อ่อนน้อมมากทุกคน งานขาวดำครั้งนี้ แอดรักทุกคนอะ รักทุกคนเลยทุกคน ทุกคนที่มาให้กำลังใจหม่ามี้แอฟทักษอร รักทุกคนเลยอะ เดี๋ยวยังไงแอดจะค่อยมา recap แต่ละคนกันนะคะ ทุกคนเราค่อยมาคุยกันนะ คลิปนี้ อิ่มเอม ปลื้มปริ่ม เศร้าใจ แต่ก็ดีใจไปกับแอฟทักษอรจริงๆ